ครับสวัสดีครับผมช่างโค้ดนะครับวันนี้จะมาแนะนำรถนะครับผมรุ่นนี้จะเป็น boom lift นะครับจะเป็นยี่ห้อ GENIE นะครับรุ่น Z หกสิบสอง น้ำหนักตัวรถทั้งหมดนะครับผมจะอยู่ที่ทั้งหมด สิบ ตัน ความสูงในการใช้งานนะครับทั้งหมด ยี่สิบ เมตรครับผมรวมคนทำงานก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เมตร แล้วจะใช้เชื้อเพลิงดีเซลเป็นหลักตัวน้ำหนักกระเช้านะครับจะรับน้ำหนักได้ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมตัวนี้นะครับจะเป็นเหมาะกับงานภายนอกอาคารนะครับงานที่สูงงานเชื่อมน็อตเชื่อมเหล็กวางโครงสร้างอาคารต่างๆนะครับผมงั้นเดี๋ยวพาไปดูการใช้งานด้านด้านล่างตัวรถกันครับผม นะครับอันนี้คือจะเป็นการใช้งานของด้านล่างตัวรถก่อนการใช้งานทุกครั้งนะครับเราจะต้องเปิดปุ่มนี้ครับ Emergency สีแดงเปิดปุ๊บขึ้นมาทีนี้ตัวฟังก์ชันกุญแจจะมีอยู่สอง สองฟังก์ชันถ้าหมุนขวาคือไปใช้งานด้านบนกระเช้าหมุนซ้ายคือใช้งานด้านล่างของตัวรถเวลาเราสตาร์ทรถนะครับเราสตาร์ทตรงนี้ครับผม นี่ครับ สตาร์ทรถก่อนที่จะใช้งานทุกครั้งนะครับเราต้องกดตัวนี้ควบคู่ อันนี้คือคันเร่งของตัวรถนะครับ ถ้าเราจะยกท่อนนี้นะครับ ท่อนท่อนหนึ่งนะครับ ยืดครับ ตัวนี้ได้เป็นยกจิ๊บนะครับ ตัวนี้จะเป็นหมุนกระเช้านะครับผมครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นหมุนตัวรถนะครับ ตัวนี้จะไม่ให้ใช้เลยไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เพราะมันเป็นตัวคว่ำหงายกระเช้าตัวนี้อันตรายในเวลาอยู่ข้างบนไม่จำเป็นอย่าใช้มันนะครับผมส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นฟังก์ชันฉุกเฉินนะครับในกรณีที่เผื่อคนข้างบนเกิดอุบัติเหตุหรือหมดสติควบคุมรถไม่ได้นะครับคนที่อยู่ภาคพื้นทำไงบ้างครับอย่างแรกครับบิดกุญแจมาที่ด้านล่างใช้งานด้านล่างอยู่เราเปิดตรงนี้ขึ้นครับแล้วยกตัวนี้ขึ้นนะครับพร้อมกับเอาฟังก์ชันลงฟังก์ชันไหนยกอยู่เอาฟังก์ชันนั้นลงครับอย่างเช่นนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับรถก็จะค่อยๆลงมาอย่างช้าๆแล้วก็พาคนลงมาอย่างปลอดภัยนะครับผม เดี๋ยวจะพามาดูการใช้งานด้านบนกันนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับผม อันนี้คือการใช้งานด้านบนนะครับปุ่มสีแดงแบบนี้จะมีด้านบนด้านล่างเหมือนกันทีนี้เราจะต้องหมุนกุญแจมาฝั่งด้านบนกระเช้านะครับเสร็จแล้วเราก็เปิดฟังก์ชันตัวนี้พอเปิดไฟตรงนี้ติดปุ๊บก็คือพร้อมในการสตาร์ทเราดันมาทางขวาครับคือสตาร์ท แบบนี้ครับแล้วเราก็เหยียบคันเร่ง ก่อนที่จะใช้งานนะครับ แล้วฟังก์ชันการใช้งานต่างๆด้านบนอันนี้จะเป็นจิ๊บนะครับ นี่ครับ รถก็จะยกขึ้น อันนี้หมุนซ้ายหมุนขวากระเช้านะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นยกท่อนที่หนึ่งครับผม นี่ครับ อีกท่อนหนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นท่อนยืดนะครับยืดตัวรถเพิ่มความยาว อ่านะครับอันนี้จะเป็นการสอนวิธีการใช้งานลงฉุกเฉินของตัวรถนะครับอันดับแรกนะครับ รถเราจะต้องดับเครื่องแล้วนะครับเราเปิดตรงนี้ เปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับดันตัวนี้ครับรูปแบตเตอรี่ ดันขึ้นไปข้างหน้านะครับแล้วเราก็เหยียบคันเร่งด้วย จะได้ยินเสียงมอเตอร์นะครับแล้วเราก็เอาเลือกฟังก์ชันที่เราจะใช้งานเอาลงนะครับ รถก็จะค่อยๆลงอย่างช้าๆแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นตัวคว่ำหงายกระเช้าตัวนี้คือจะไม่ให้ใช้งานเลยนะครับครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการใช้งานรถยี่ห้อ Genie นะครับ แซด หกสอง ถ้าเป็นพื้นดินหรือพื้นทรายนะครับผมอยากจะแนะนำให้มีแผ่นเหล็กปูแล้วก็มีไกด์เดินตีธงนำนะครับว่าตรงไหนเป็นอันตรายนะครับตัวรถนะครับน้ำหนักสิบตันกว่านะครับฝาท่อหรือฝาอะไรขับผ่านได้ครับไม่มีปัญหาแต่อย่าจอดแช่ในพื้นที่นั้นและหรืออย่ายกบนฝาท่อเสี่ยงอันตรายต่อการคว่ำได้นะครับก็นะครับฝากบริษัท T.Kuipment ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น X-Lift Boom Lift ขนาดเล็กกลางใหญ่หรือจะเป็นรถ Spider Lift ที่เอาไว้เก็บงานภายในอาคารถ้าเกิดลูกค้าไม่ชัวร์ในเรื่องสถานที่นะครับสามารถติดต่อเข้ามาบริษัทได้นะครับไปวัดพื้นที่หน้างานหรือถ้าขับไม่เป็นทางบริษัทเราก็มีอบรมสอนในการขับขี่เบื้องต้นในการใช้งานครับผมก็สวัสดีครับ